สวัสดีครับ วันนี้ผมขอแนะนำโทรศัพท์อีกยี่ห้อหนึ่ง คือรุ่น realme C3 ซึ่งราคาไม่ถึง 4,000 บาทด้วยครับ รับรองว่าคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปแน่นอนครับ โดยจุดเด่นของรุ่นนี้จะอยู่ที่ตัวกล้องถึง 3 เลนส์ สเปคที่แรงและราคาจับต้องได้ในราคาเพียง 3,999 บาท โดยมากับขุมพลัง MediaTek Helio G70 Octa Core ขนาด 12 นาโนเมตร ความเร็ว 2.0 GHz ที่เน้นเล่นเกมเป็นหลัก และกล้องหลังแบบ AI 3 เลน สามารถถ่ายแบบหน้าชัดหลังละลาย และถ่ายแบบมาโครหรือเลนส์ที่มีความสามารถในการโฟกัสวัตถุได้ในระยะใกล้ๆได้เช่นกัน ส่วนหน้าจอจะมีขนาด 6.5 นิ้ว HD+ สามารถใช้งานได้ยาวนานกับแบตเตอรี่ที่ให้มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์มาดูรายละเอียดลึกๆของ realme C3 กันเลยดีกว่าครับ ด้านวัสดุและการออกแบบดีไซน์ หน้าจอแสดงผลแบบ Mini Drop Display ติ่งบนหน้าจอมีขนาดเล็กมาก ชนิด Panel LCD ขนาด 6.5 นิ้ว ความละเอียด HD+ 1600 x 720 พิกเซล อัตราส่วน 20:9 พื้นที่ที่แสดงผลอยู่ที่ 89.8% และครอบทับด้วยกระจก Corning Gorilla Glass 3 รองรับการแสดงผลภาพและสีที่คมชัด ความสมจริงในการชมภาพยนตร์และเล่นเกม ส่วนในเรื่องการทัชสกรีนหน้าจอก็ทำได้ดีกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ครับ ฝาหลังจะเป็นพลาสติกขึ้นลวดลายสวยงาม และป้องกันรอยนิ้วมือได้ดีมากๆครับ และสำหรับ realme C3 สามารถป้องกันละอองน้ำเข้าตัวเครื่องได้ด้วยนะครับ ด้านหลังจะมีกล้องหลัง AI 3 เลนและไฟแฟลชถัดลงมาจะเป็นตำแหน่งของปุ่มสแกนลายนิ้วมือ ด้านระบบปฏิบัติการ realme C3 เป็นรุ่นแรกที่มาพร้อมกับ realme UI 1.0 ภายใต้ระบบปฏิบัติการ Android 10 สามารถปรับรูปแบบเมนูและไอคอนต่างๆ ได้ด้วยตัวเองครับ และยังเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งาน ลดการทำงานของแรมลงถึง 20% สามารถเปิดแอปพลิเคชันได้ไวขึ้น 14% ด้วยการจัดการพลังงานของฟังก์ชันจะช่วยให้ประหยัดแบตมากยิ่งขึ้นครับ ด้านประสิทธิภาพการทำงาน realme C3 มากับหน่วยประมวลผล CPU MediaTek Helio G70 Octa Core ความเร็ว 2.0 GHz ชิปเซตประมวลผลกราฟิก ARM Mali G52 ชิปประมวลผลชุดนี้ถูกออกแบบมาสำหรับรองรับสายเกมมิ่งโดยเฉพาะครับ สามารถเล่นเกมได้ลื่นไหลสุด และตัวเครื่องแทบจะไม่ร้อนในขณะใช้งานนานๆเลยครับ หน่วยความจำที่มากับตัวเครื่องคือ RAM 3 GB ROM 32 GB และในกล่องจะแถม micro SD card เพิ่มให้อีก 32 GB ด้วย ส่วนนี้ก็แล้วแต่บางร้านจะให้มาด้วยนะครับ อีกทั้งยังมีระบบสแกนลายนิ้วมือและปลดล็อกหน้าจอด้วยใบหน้า ด้านการเล่นเกมจะมีฟีเจอร์ Game Spec เข้ามาช่วยจัดการระบบการทำงานให้สามารถปรับแต่งโหมดต่างๆ ให้เหมาะสมกับการใช้งานของแต่ละเกมได้ครับ ตัวเครื่องจะรองรับการใช้งาน 2 ซิม พร้อมรองรับเครือข่าย 4G 3G ทั้ง 2 ซิม ด้านกล้องถ่ายรูปกล้องหน้าความละเอียด 5 ล้านพิกเซล พร้อม AI Beauty Function และ AI Portrait Selfie สำหรับกล้องหลัง AI 3 เลนประกอบไปด้วย เลนส์หลักความละเอียด 12 ล้านพิกเซล ค่ารูรับแสง f/1.8 2 เลนส์ macro หรือเลนส์ที่มีความสามารถในการโฟกัสวัตถุได้ในระยะใกล้ๆ ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ค่ารูรับแสง f/2.4 ระยะโฟกัส 4 เซนติเมตร 3 เลนส์ Portrait สำหรับถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอหรือหน้าชัดหลังละลาย ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ค่ารูรับแสง f/2.4 สำหรับอุปกรณ์ภายในกล่องประกอบไปด้วย 1 ตัวเครื่อง 2 อะแดปเตอร์ 10 วัตต์ สายไมโคร USB เข็มจิ้มถาดซิมการ์ด คู่มือการใช้งานฉบับย่อ บวกใบรับประกันสินค้า ส่วนฟิล์มกันรอย เคส และชุดหูฟังจะไม่มีแถมมาให้นะครับ สำหรับระบบนำทาง GPS สามารถนำทางได้อย่างแม่นยำ และประมวลผลเส้นทางใหม่ๆ ได้อย่างรวดเร็วดีมากครับ ด้านแบตเตอรี่ realme C3 มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 5,000 mAh รองรับการชาร์จ 10 แอมป์สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานถึง 2 วันสบายๆเลยครับ ส่วนหนึ่งของเรื่องแบตเตอรี่ที่อึดน่าจะมากับ realme UI 1.0 ที่จัดสรรพลังงานได้ดีจริงๆครับ ทั้งนี้ realme C3 จะมีให้เลือกด้วยกันอยู่ 2 สีคือสีฟ้าและสีแดง จำหน่ายในราคาเพียง 3,399 บาทเท่านั้นเองครับ สรุปโดยรวมแล้ว realme C3 น่าจะเป็นสมาร์ทโฟนราคาประหยัดที่เล่นเกมได้ลื่นไหลสุดด้วย MediaTek Helio G70 ซึ่งทำผลงานออกมาได้ดีจริงเลยครับ และกล้องหลังที่ให้มาถึง 3 เลน ถ่ายภาพออกมาได้ภาพที่คมชัด หน้าจอแสดงผลสวยงาม และทัชสกรีนดีขึ้นมาก ดีกว่ารุ่นก่อนๆครับ สามารถใช้งานได้นานกับแบตเตอรี่ 5,000 mAh สำหรับค่าตัวเพียง 3,999 บาท ถือว่าคุ้มสุดๆ กับเงินที่จ่ายไปจริงๆครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถไปทดลองจับลองชมตัวจริงได้แล้ววันนี้ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายกันทุกตู้ร้านแล้วนะครับ ส่วนในคลิปหน้าผมจะมารีวิว test เกมยอดฮิตอย่างเช่น PUBG Free Fire RoV ว่าลื่นดีเหมือนที่รีวิวไหม ขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดติดตามช่องTORZAAเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ